ขอกราบสวัสดีใจร้อนด้วยนะวันนี้เกม ไม่ต้องพูดดีกว่านะ ก็เดี๋ยวผมจะมาแจกรหัสกันอ่ะ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้รหัสตัวนะเว้ยนั่นแหละคือผมจะบอกว่าไอ้คนนี้เกียร์รหัสผมไม่ได้ขี้เสียวชื่อว่าเป้เว้ยมันเกียร์รหัสผมเพื่อนผมรู้มันชื่อว่าเป้ดูมันเกียร์รหัสผมมันเปียรหัสผมดู เนี่ยนี่คือรหัสผมทั้งหมดเลยนะนี่ รหัสผมทั้งหมดเลย โอ้จะมาแจกรหัสวันนี้ก่อนมาแจกรหัสเนี่ย นะใครติดตามช่องผมถือว่าโชคดีหน่อยนะ แจกโค้ดให้เข้าก่อนได้ก่อนนะ ไม่ใช่โทษทีโทษที ประมาณนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะปัดโธ่ แป๊บหนึ่งนะ โอเคเอาไปแล้วเนี่ย ดูแลฟังนะ
เอาว่ะเพลงชอบมาเฉยเลยเพลงไททัน
เอาเลยเอเลนจัดการมัน
เอาเพื่อนเป็นทศ
อีกดี อีกดี เพลงเศร้ามาว่ะเพลงเศร้ามาว่ะ
ไม่เอาไม่เอาเพลงของคนเดียว
จะมาจงฟังเพลงนี้ไว้อะ อีกดี เพลงก็เศร้าฮะผู้ชม ใครติดตามช่องผมก็จะ ได้เนี่ยไปละบายแค่นี้ครับบ๊ายบาย ก็ช่วงนี้ก็ขอไปด้วยนะที่ผมไม่ลงคลิปนะ คือผมไม่นี่เว้ย ผมฟาร์มโลกุนเยอะ ทำไมหน้าผมดูเด็กอย่างวะ นึกว่ามัน แป๊บนึงนะ หน้าตัวเองเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ ดูข่าวๆเนี่ยท่านผู้ชม หน้าผมโคตรใสเลยดูดิ ใสขึ้นใสขึ้นไปไหนวะ ได้ไม่ได้คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย